สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักดำน้ำและผู้รักท้องทะเลทุกคน วันนี้ Siamdive จะพาคุณไปสำรวจโลกใต้ทะเลลึกพร้อมกับไขความลับของเจ้าแห่งท้องน้ำฉลาม หลายคนคงคุ้นเคยกับภาพฉลามดุร้ายจากภาพยนตร์ แต่รู้หรือไม่คะ ความจริงแล้วฉลามไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ฉลามเป็นสัตว์โบราณที่มีวิวัฒนาการมานานกว่า สี่ร้อย ล้านปี พวกมันเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ ช่วยรักษาสมดุลของมหาสมุทร น่าเศร้าที่ทุกปีมีฉลามกว่า หนึ่งร้อย ล้านตัวถูกฆ่า ส่วนใหญ่เกิดจากการล่าเพื่อนำครีบไปทำอาหาร ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์ ความจริงแล้วฉลามส่วนใหญ่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ มีเพียงไม่กี่สายพันธุ์เท่านั้นที่อาจจะเป็นอันตราย เช่น ฉลามขาว ฉลามเสือ แต่โอกาสที่เราจะถูกฉลามทำร้ายนั้นน้อยมาก น้อยกว่าโอกาสที่เราจะถูกฟ้าผ่าเสียอีก ฉลามไม่ได้มองมนุษย์เป็นอาหาร พวกมันมักจะหลีกเลี่ยงมนุษย์ การเผชิญหน้าส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการเข้าใจผิด แต่รู้หรือไม่ว่าแม้แต่ฉลามก็ยังมีศัตรูตามธรรมชาติ เช่น วาฬเพชฌฆาต และที่สำคัญฉลามว่ายน้ำถอยหลังไม่ได้นะ เพราะครีบของมันถูกออกแบบมาให้ว่ายไปข้างหน้าเท่านั้น ถึงเวลาแล้วที่เราจะลบล้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับฉลาม และหันมาช่วยกันอนุรักษ์เพื่อให้เจ้าแห่งท้องทะเลเหล่านี้อยู่คู่กับเราต่อไป อย่าลืมกดติดตาม Siamdive เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับโลกใต้ท้องทะเลแล้วพบกันใหม่นะคะ